สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็มาแล้ว แนวทางตัวเลขนู๋น้ำทิพย์ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หลักสิบล่างที่พี่น้องรอคอยครับ มาด่วนๆเลย
ค่ะ
ครับ
มื้อคืนนี่มา มามื้อคืนนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณ ตัวเลขข้อมูลนู๋น้ำทิพย์เนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ บางท่าน เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นแล้ว บางท่าน เอฟ ซี เพิ่นก็ยังหาบ่เจอ
ครับผม
บัดนี้ทางช่องก็จะได้มาลงให้เพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งเด้อค่ะท่านผู้ชมกับตัวเลขข้อมูลนู๋น้ำทิพย์งวดว่าหันเพิ่นไปหลักหน่วยเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ที่จริงเพิ่นเดินหลักสิบบัดนี้เพิ่นได้ไปหลักหน่วยว่าหันค่ะ เพิ่นก็ได้ แปดสองสี่เนาะ
ครับผม เขาที่สี่ครับผมเป็นหลักหน่วย
ค่ะ เข้าที่สี่ค่ะ เดินยาวมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณข้อมูลตัวเลขนู๋น้ำทิพย์แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งให้เด้อค่ะ
ครับ ครับ เพิ่นกะนี่แหละครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เอกสารตัวเก่าครับผมที่เคยได้มาตลอด
ค่ะ
ครับงวดนี้ได้สี่แปดศูนย์นะครับผม
ค่ะ
สี่แปดศูนย์นี่คือต้นฉบับของเพิ่นเลยครับผมนี่
เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้เออ
เนี่ยครับพี่น้อง
นี่
สี่แปดศูนย์งวดนี้รอผลครับผม
นี่ตัวใหญ่เนาะ
ครับ พี่น้องที่อ่าบ่ต้องสงสัยเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ <laughs> ต้องมาโทรมาถาม <laughs> ครับตัวนี้คือของแท้แหละครับผม
ค่ะ ค่ะ
ของแท้มาบางหันก็เห็นมาถามดูครับผม
ค่ะ เพิ่นว่า หนึ่งห้าเก้ากับ อ่า สี่
สองแปด
สี่สองแปดมันอันใดของจริง
ครับ
น้ำเชียก็บ่รู้ค่ะ เพราะว่า อ่า ได้มาแบบนี้สองเดือนแล้วเนาะ
ครับผมครับ
ได้มาแบบนี้สองเดือนแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันรับสายจนว่าป๊าด
แม่น
<laughs> เข้าใจเพิ่นอยู่ค่ะ ผู้เพิ่นนั่นติดตามน้ำเชียเพิ่นก็อยากรู้ว่ามันอันใดกันแน่นะ
ครับ
อันหนึ่งห้าเก้าว่าหันนี่เป็นของอาจารย์ม่อมแม่มเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ อ่า แปดสองสี่ที่เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นรู้กัน ที่เพิ่นเพิ่นก่อติดนู๋น้ำทิพย์เพิ่นจะรู้ดี
ครับ
ว่าเป็นของนู๋น้ำทิพย์คือแปดสองสี่ค่ะ เอาไปเบิ่งอันแผ่นใหญ่ๆกันเถอะ
ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจในเด้อครับผม
ค่ะ
นี่ครับ คืองวดบังหันเนาะที่ลงไปแปดสองสี่งวดนี้สี่แปดศูนย์ครับผมหนึ่งธันวาคม
ค่ะ ค่ะ
หลักสิบล่างนู๋น้ำทิพย์งวดบังหันไปหลักหน่วยครับผม
ค่ะ
กลับไว้จักหน้อยก็ดีครับพี่น้องเนาะ
แม่น
ถ้ามีตัวมาประกบ สี่แปดศูนย์ครับ
เดี๋ยวเก่ามาเชียร์เพิ่นสิมาประกบให้เนาะ
ครับผม
เข้าไปที่สี่หนึ่งตรงๆล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ล่างออกตัวกลับเนาะ
แม่น
ค่ะแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าเก้าคู่ออกตัวกลับเอาทั้งปีก็ได้เพิ่นว่า
ครับ
<laughs> เพราะว่ามันเป็นลาง
แม่นครับผม
ค่ะน้ำเชียร์ก็เอาคือกันค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมารอรับชมรับฟังนำกันเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาประกบเลขล่างให้
ค่ะ
ครับ
อย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อค่ะท่านผู้ชมเกี่ยวเขาแล้วเราก็มาเบิ่งคือเก่าเด้อค่ะ
แม่นอยู่ครับผม โอ้มื้อนี้อากาศเย็นครับผม เป็น
น้ำหมอกลง
หมอกความ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกสิบหกรถสีเขาสิตัวคือเก่าบ่คะ
<laughs> มาเด้อพ่อใหญ่
เออ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านมาเด้อ
ครับ
เพราะว่าเขามันกรอบคักแล้วค่ะท่านผู้ชม
ได้เวลาแล้วครับพี่น้องเนาะ ตามนัดกันแล้ว
โอ้ยค่ะ
เลื่อนไปให้มื้อหนึ่งแล้ว
จักสิมาหรือบ่มาค่ะท่านผู้ชม
โอ้ อากาศหนาวเด้อครับผมนี่ กล้องอาจสิสั่นแหน่จักหน่อย ครับ
หนาวน้ำหมอกดินั่นเถาะ
ครับ
อากาศบ้านนอกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่คืออยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพใน
ทะเลหมอก
ในเมืองในกรุงเทพยามมื้อเช้าเก้ามาเชียร์ก็สตาร์ทรถไปโรงงาน
ครับ มีแต่ควันรถ
ค่ะไปโรงงานยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีโอ้
<laughs> ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับผม ได้มาด่วนๆกะมาให้พี่น้องได้รับชมกันเลยครับผม เป็นข้อมูลเพราะว่าถามมาเยอะมากครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสิเอาฉบับจริงอันนี้มันบ่ค่อยเห็นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิเอาขึ้นนั่นให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ควบคู่กันอีกทีหนึ่ง
โอ้ก็จะเป็นสั่นคักเนาะ <laughs> มันหนาวเนาะ
ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมาประกบเลขล่างให้ครับพี่น้อง น้ำเชียร์ว่าเก่าหางพี่น้อง เอฟ ซี ก็โอเคอยู่ครับ
เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์อยู่เพิ่นว่าประกบมาเลยเฮ็ดทุกงวดเด้อนำน้ำเชียร์เก่ามาเชียร์เพราะว่ามันเป็นเลขล่างสิกลับเอาดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดึงพอนครนายกพร้อมเนาะ
อันนั้นไว้คลิปรุ่น
ครับไปคลิปรุ่นเด้อครับผม
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอมาหลายแต่ว่าก็มีคอมเมนต์ที่บ่สุภาพก็มี <laughs> พอนครนายกนี่
<laughs>
<laughs> ครับ
ค่ะพี่น้องก็แบบว่าคันบ่มักก็คือผ่านแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่ามันก็ห้ามกันบ่ได้เนาะค่ะเอ่อมื้อนี้มีนัดเดะเฒ่า
มื้อนี้มีนัดเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ เอฟ ซี รอมากเลย
ครับ เผลอบ่ได้เด้อครับพี่น้องพลาดคลิปนี้
สูตรพม่า
แม่นอย่าพลาดครับ
แม่ยังก่อ
แม่บางบัวทอง
ค่ะวันนี้วันอังคารที่
ครับ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะแม่มีนัดคันคันเพิ่นว่าเพิ่นยากจั่งใด
ครับผม
อ่าเก่ามาเชียร์ก็จะบ่ได้ลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นยากหลานแม่เฒ่า
ครับ
เพิ่นเอาหลานแม่นบ่
เพิ่นเอาหลานนำ
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นยาก
อัน เพิ่นว่าเพิ่นจะบ่ให้สัมภาษณ์เดี๋ยวลองไปถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับเพิ่นบอกว่าอาจจะเอาตัวเลขไปเว้าเอา
อ๋อ
ครับ มาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่แหละครับ หลักสิบล่างนู๋น้ำทิพย์สี่แปดศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับสี่แปดศูนย์หลักสิบล่าง ก็กันหน่วยไว้นำครับผม สี่แปดศูนย์ ครับ นี่ครับงวดนี้ ครับตอนนี้ เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็มีข้อมูลเลขล่างถือว่า หลายครับพี่น้องเนาะช่วงนี้
อืม
เทิงเพิ่นมาใหม่เทิงมีอยู่ในไลน์สถิติเพิ่นที่เพิ่นส่งมาให้ครับผม
โอ้ คือซ้อมเบิ่งแล้ว
ครับซ่อมเบิ่งหมดแล้ว
ค่ะ พ่อขึ้นเวทีพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
แม่น
ค่ะแล้วเพิ่นก็ส่งให้ หลังจากงวดว่างหันเฮาหลุด
ครับ
ค่ะแล้วบัดนี้มี เอฟ ซี เซียนเพิ่นส่งเข้ามาใน ไลน์ ให้ น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็เบิ่งก่อน
ครับผม
เบิ่งก่อนเผอิญว่าเข้าเกือบทุกคน
แม่น
บ่แม่นว่าเพิ่นส่งอันเลขออกแล้วเพิ่นส่งอันที่เถาะบ่แม่น
ส่งก่อนเลขออกครับผม
แม่นค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บัดนี้สินำเพิ่นมาขึ้นเวทีให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ มื้อนี้น้ำเชียสิลงเลข อ่า พอนครปฐม
พอ แม่นครับผมเลขล่าง
ค่ะ ค่ะ อู้คักอีหลีแม่โอ
โอ้เพิ่นส่งให้ หนึ่งสี่สี่หนึ่งเลย
้ย
ครับ
วิ่งพร้อม
ครับ วิ่งสี่กับหนึ่ง
น้ำเชียเว้าแต่เมื่อวานแล้วเนาะว่าสิลงให้ค่ะ
ครับ แม่น เอาจังค่อยมารับชมรับฟังเด้อครับพี่น้องเลขล่าง
เดี๋ยวเด้อเฒ่าขออนุญาตบอกพี่น้องกัน พี่น้องพอรอปภกลับขึ้นมาแล้วเด้อค่ะ
โอ้พอรอปภ
ค่ะ
สุดยอดที่กันนี่นี่
ค่ะ
ครับ
ให้แจ้งข่าวในเด้อค่ะท่านผู้ชมบางเพราะว่าน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็มีสามช่องค่ะ
ครับ
อ่า พี่น้องน้ำเชียก็อยากให้เห็นหมดพอรอปภเป็นเลขบนที่แม่นที่ เอฟ ซี เคยถืกนำเพิ่น
ครับ
เพิ่นกลับขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นถืกเลขดีน้ำเชียเลยโทรไปถามพอเพิ่นเลยให้
ครับผม
ค่ะ
เอา
มื้อนี้น้ำเชียสิลงให้เนาะ
รอรับชมครับผม ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ครับน้ำเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบหกครับผมแนวทางตัวเลขครับผมครับนำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ที่พอกูกอบ